9:33 นาทีนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ The Leader InSight ประจำวันพุธนะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 นะครับ ช่วงแรกนี้เราพบกับอาจารย์อารักษ์ ลาภบริหาร CEO ของ Eastern Power Group นะครับ วันนี้อาจารย์จะมาจับสัญญาณอันตรายของเศรษฐกิจไทยนะฮะว่าอันตรายจริงไหมเพราะตอนนี้มีเสียงบ่นเยอะเหลือเกิน สวัสดีครับอาจารย์อารักษ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ศิระครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับ
ก็ยังมองเป็นคนละมุมนะฮะรัฐบาลเห็นโฆษกก็มองไปชี้แจงหลายครั้งว่าสถานการณ์ไม่ได้เลวร้ายเกินไปนะฮะ
ครับ
แต่ว่าทางเสียงจากชาวบ้านเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเสียงบ่นค่อนข้างเยอะนะครับ จริงๆแล้วสถานการณ์เศรษฐกิจเราจะดูจากไหนนี่ล่าสุดเช้าวันนี้ IMF ปรับเพิ่มการคาดการณ์เศรษฐกิจไทยจากเดิมเนี่ย 2.7 เป็น 2.9% เพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งนะฮะอาจจะดีขึ้นในช่วงครึ่งหลัง
ครับ ก็ ผมคิดว่าคงยังไม่ได้ take into account ตัวเลขทั้งหมดนะพี่จิระนะครับ ผมคิดว่าตัวหนึ่งที่เป็นตัวชี้ได้ชัดเจนเนี่ยก็คือGDP ไตรมาส 2นะครับที่จะออกมาประมาณสักกลางเดือนหน้านะครับเราจะใช้เวลาประมาณสัก45วันหลังจากปิดงวดแต่ละงวดนะครับก็จะออกมาวันสุดท้ายเลยล่ะครับวันที่45เลย
ครับ
อันนั้นก็จะเห็นชัดครับ ว่าทิศทางของประเทศไทยเนี่ยในครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าหลังจากที่เราดูตัวเลขกันมาเราดูสถานการณ์กันมาเราดูอะไรกันมาเยอะแยะเลยเนี่ย มันก็น่าจะเป็นไปในทิศทางที่มันไม่น่าดีหรือเปล่านะครับต้องตั้งคำถามตัวโตๆแบบนี้ วิธีดูเบื้องต้นเนี่ยนะครับเราก็ดูจากตัวเลขที่มันมีการรายงานทุกๆเดือนครับพี่จิระครับ เอาเป็นว่าในตัวเลข ตัวหนึ่งที่มันออกมาและมีความชัดเจนคือเนื่องจากบ้านเราเนี่ยมันก็เน้นทางด้านบริการและก็อุตสาหกรรมนะครับพี่จิระครับเรามีการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมค่อนข้างมากในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็เป็นตัวหลักในเป็นคีย์หลักในการเจริญเติบโตของประเทศไทยปรากฏว่า ใน ยอด ของเดือนมิถุนายนนะครับ New Car Sale นะยอดการขายรถใหม่ ติดลบ 23.38% พี่จิระ
เยอะมากทีเดียว
นะครับเดือนก่อนติดลบ 21.49% นะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งนะครับอันที่2 Industrial Production ครับผลผลิตอุตสาหกรรมนะครับเทียบกันกับปีก่อนเดือนเดียวกันของปีก่อน
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นบวกได้นะครับ 3.43 ก่อนเดือน มิถุนายนนะครับพฤษภาบวกได้นะครับแล้วก็คิดว่าก็น่าจะ ชะลอตัวลงแต่ปรากฏว่า ยอดที่ออกมาจริงเนี่ยนะครับออกมาติดลบ 1.54% พี่จิระ
อืม
นะครับอันนี้ตัวที่2นะครับอันนี้มาจาก ภาครัฐพี่จิระไม่รู้จะมันยังไงนะมาจากภาครัฐเอง อันที่3 private investment นะครับ การลงทุนของภาคเอกชนนะครับ เดือนที่ผ่านมาคือเดือนมิถุนาติดลบ 3% ครับ ติดลบไป 3% ตัวที่จะเป็นบวกเล็กน้อยนะครับเป็นบวกจากเดือนเดียวกันของปีก่อนเนี่ยก็คือตัว resale การค้าปลีกนะครับการค้าปลีกก็บวกขึ้นมาประมาณสัก 15% อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ความเชื่อมั่นทางธุรกิจซึ่งสอบถามผู้ประกอบการของเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันอยู่ที่ 48 นะครับ เดือนที่แล้วอยู่ที่ 48.7 นะตั้งใจไว้ว่าน่าจะอยู่ที่ 50 คือเกิน 50 ถือว่าดีต่ำกว่า 50 ถือว่าไม่ดีอย่างนี้เป็นต้นครับ แล้วก็จะมีตัวเลขอื่นใดอีกพอสมควรเช่น consumer confidence ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะครับก่อนหน้านี้อยู่ที่ 60 วันนี้เหลือ 58.9 อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันก็มีการวัดได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าอะไรมันเป็นอะไรนะครับอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวค่อนข้าง สำคัญมากๆเลยก็คือดัชนี ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมนะครับดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนอันนี้คือเดือนพฤษภานะครับดัชนีผลผลิตที่เป็นมูลค่าเพิ่มเนี่ยติดลบไป 2% เป็นมูลค่าผลผลิตติดลบ
ครับ
2.45% ดัชนีการส่งสินค้าติดลบ 3.57% ดัชนีสำเร็จรูปคงคลังสินค้าสำเร็จรูปครับคือผลิตเพิ่มมาสต็อกนะครับติดลบไป 2.09% อัตราส่วนสินค้าสำเร็จรูปคงคลังติดลบไป 1.22% ดัชนีแรงงานอุตสาหกรรมติดลบไป 5.06% อย่างนี้เป็นต้นครับพี่จิระเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหลักที่เกี่ยวข้องกับ การผลิตนะครับซึ่งเป็นตัวที่สำคัญที่เราได้ลงทุนไปเยอะมากเลยที่เราพยายามที่จะ สร้างมูลค่าเพิ่มก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยมันส่งสัญญาณมาเป็นแบบนี้ตั้งนานแล้วครับพี่จิระครับนะครับยอดอันนี้เป็นยอดติดลบจากเดือนเดียวกันของปีก่อนนะครับหมายความว่า เทียบกับปีที่แล้วนะครับยอดที่ผมสรุปให้เนี่ยเป็นยอดสรุป5เดือนนะครับจากมกราถึงพฤษภาปี66เทียบกับมกราถึงพฤษภาปี67ดังนั้นมันก็เห็นชัดเจนนะครับว่าทิศทางของมันเนี่ยติดลบแต่จะติดลบมาจากสาเหตุอะไรจะแก้อะไรยังไงนี่แหละครับคือ ตัวคำถามที่สำคัญที่มันจะนำมาสู่การออกนโยบายเพื่อที่จะฟื้นฟู การผลิตหรือการฟื้นฟูอุตสาหกรรมต่างๆพวกนี้ไงครับพี่จิระครับ
เราเห็นปรากฏการณ์ที่อาจจะเห็นชัดนะฮะนอกจากเรื่องของค่าครองชีพในตลาดแล้วคือเรื่องของการปิดโรงงานเนี่ยก็มีโอ้ปิดโรงงานไปหลายร้อยเป็นพันแห่งเลยในช่วงต้นปีที่ผ่านมาถึงกลางปีเนี่ยนะฮะแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
ท่านโฆษกออกมาตัวเลขออกมายืนยันว่าปิดเยอะก็จริงเปิดเพิ่มมากกว่าตรงนี้มันเป็นดัชนีชี้วัดอะไรได้บ้างไหมฮะ
วัดไม่ได้ครับการเปิดเพิ่มการปิดมันวัดไม่ได้ถ้าจะวัดได้จะต้องวัดจากคนที่ตกงานกับคนที่มีการจ้างนะครับซึ่งอันนี้มันก็ชัดเจนครับ
อ่า อ่า
ไม่ต้องเอาจำนวนมาพูดหรอกจำนวนที่ปิดนะครับจำนวนที่ปิด เนื่องจากเป็นอุตสาหกรรมเก่า
ครับ
นะครับอุตสาหกรรมแบบเก่าใช้แรงงานเยอะครับพี่จิระ อุตสาหกรรมใหม่ที่เปิดเนี่ยนะครับมันมาจากการที่รัฐบาลไป มี incentive ให้กับคนที่มาลงทุน ส่งเสริมการผลิตแบบใหม่นะครับซึ่งใช้แรงงานน้อยพี่จิระครับบางทีโรงงานมาเนี่ยใช้แรงงานไม่เท่าไหร่แต่ก็มีผลผลิตได้ค่อนข้างดีเทียบเท่ากับการใช้แรงงานคน10 เท่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นคนละประเภทกันก็วัดกันไม่ได้คือถ้าวัดกันมุมเนี้ยมันต้องไปวัดที่มูลค่าเพิ่มของเศรษฐกิจซึ่งไอ้ตรงนั้นมันไกลเกินไปกว่าที่จะวัดเบื้องต้นแบบนี้
อ่ะ
แต่ตัวหนึ่งที่ เราเห็นกันอย่างชัดเจนเลยเนี่ยนะครับก็คือว่า แนวโน้ม การบริโภคในอนาคตเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เราเห็นชัดใช่ไหมครับว่าการขายรถยนต์ใหม่นะครับลดลงใช่ไหมครับ20 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะ20 กว่าเปอร์เซ็นต์ อีกตัวหนึ่งที่วัดได้ซึ่งก็ต้องมีจากการสอบถามของบริษัททั่วๆไปอย่างวันนั้นผมไปสอบถาม คนที่เป็น dealer ของตัวแทนรถกระบะที่มียอดจำหน่ายอันดับ1อันดับ2ของประเทศไทยเนี่ยนะครับที่เขาไม่ได้มี leasing เป็นของตัวเองเนี่ยนะครับเขาบอกเลยครับยอดการปฏิเสธสินเชื่อ รถใหม่นะครับ เช่าซื้อรถใหม่อยู่ที่ 45% ครับพี่จิระ
โอ้โห
ครับอยู่ที่ 45% ครับเพราะว่าของเขาเนี่ยเป็น
อันนี้ก็คือ
dealer และใช้วิธีส่งไปให้กับพวก Hire Purchase เป็นแบงก์เป็นบริษัทเงินทุนอะไรต่างๆนะครับยอดปฏิเสธ 45% พี่จิระครับนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจากอันดับ1อันดับ2 นะครับของการขายรถกระบะอย่างนี้เป็นต้นครับ
อืม ครับ ตอนนี้ก็เป็นปัญหาเพราะว่าเงินในกระเป๋าคน มันหดหายไปแล้วก็ปัญหาหนี้เดิมที่มีอยู่ทำให้แบงก์ไม่สามารถปล่อยสินเชื่อได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นตัวชี้วัดค่อนข้างชัดเจนนะครับถัดมาครับก็ยอดปฏิเสธสินเชื่อบ้านซึ่งเราทราบกันมาแล้วนะครับว่าถ้า5ล้านลงไปเนี่ยปฏิเสธมากกว่า 40% แน่นอนนะครับ ถ้าเป็น15ล้าน10-15 ล้านซึ่งเดิมปฏิเสธค่อนข้างน้อยก็เริ่มปฏิเสธเยอะขึ้นวันนี้ก็ถึงประมาณ 20-25% เขาบอกว่ายอด Hire Purchase เช่าซื้อรถมือสองเนี่ยนะครับวันนี้ปฏิเสธถึง 60% ครับพี่จิระครับตลาดรถมือสองถึงวายวอดหมดเลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อตลาดรถมือสองมันเป็นแบบนี้ตลาดมือหนึ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับกลับข้างกันก็ได้ถ้าตลาดมือหนึ่งเป็นแบบนี้ตลาดมือสองก็เจ๊งพี่จิระนะครับแล้วถ้าตลาดมือสองมันไม่คึกคักอย่าหวังว่าตลาดมือหนึ่ง จะหมุนได้คล่องนะครับบ้านเราจะสังเกตเห็นนะครับรถยนต์ที่เป็นรถยนต์ที่มียอดขายสูงๆมักจะเป็นรถยนต์ที่ทำตลาดมือสองได้ดีครับพี่จิระหนึ่งราคาตกน้อยซื้อง่ายขายคล่องขายแล้วราคาลงไม่มากอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีคนมาซื้อขายได้ตลอดเวลาพวกนี้ครับมันก็จะเป็นตัวที่catalyze หรือเป็นตัวเร่งทำให้ตลาดมือหนึ่งเนี่ยมัน active นะครับเหมือนอย่างที่รถยนต์ 3-4 ยี่ห้อที่เป็นรถในเครือญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าตลาดรถมือสองมันมีอะไรที่รองรับค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้เป็นตัวชี้วัดที่สำคัญที่เกิดขึ้นจากการบริโภคภาคเอกชนครับเขาบอกว่าใน เศรษฐกิจจะคล่องตัวจะขาขึ้นหรือขาลงให้ดูจาก3ตัวเป็นหลักนะครับอันที่1ก็คือตัวตลาดหุ้นนะครับถ้าตลาดหุ้นมันขาขึ้นเหมือนอย่างอเมริกาตอนนี้พี่จิระเห็นไหมครับไม่มีใครไปสนใจเรื่องจะลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่เลยเพราะว่ามัน new high ทุกคืน
อืม
new high ทุกวันนะครับ มันก็จะไปได้เป็น indicative ที่ดียอดมันก็จะเจริญเติบโตไปได้คนก็มีความมั่นใจมีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นของเราเป็นไงเอาวงเล็บเอาไว้นะครับตัวที่2ก็คือการเปลี่ยนรถใหม่นะฮะการความคึกคักในตลาดรถมือหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็จะถ้าเศรษฐกิจดีกำลังซื้อดีอะไรดีมันก็จะมีการเปลี่ยนรถค่อนข้างเยอะซึ่งในอดีตเราก็เห็นค่อนข้างชัดตัวที่3ก็คือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ครับอสังหาริมทรัพย์มันเป็นฟองสบู่ก็จริงครับแต่ว่าเขามีเงินเหลือแล้วเขาไม่รู้ไปทำอะไรก็เก็งกำไรนะครับพี่จิระนะครับเก็งกำไรในอสังหาริมทรัพย์ซึ่งมันเป็นตัวหนึ่งคือเก็งกำไรในตลาดรถยนต์ไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเห็นชัดว่าถอย
อ่าแล้ว
จากห้างออกมามันก็ขาดทุนแล้วแต่อสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นอะไรที่มันสามารถเก็งกำไรได้เพราะว่า ทำเลมันมีจำกัดมันมีจำกัดมันมีทำเลที่ดีเนี่ยค่อนข้างจำกัดแล้วมีแล้วมีเลยนะครับมันไปหาอันอื่นมาทดแทนไม่ได้เพราะฉะนั้นโดยหลักของทำเล
ครับ
location base เนี่ยมันก็เลยทำให้การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันเฟื่องฟูในเวลาที่เงินมันหมุนดีเงินมันสะพัดเงินมีกำไรมันมีอะไรจากการประกอบกิจการเยอะ3ตัวครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยถามว่าตลาด3ตัวของเรามีอะไรดีครับพี่วีระ
แย่หมด
ครับตรงนี้คือ indicator ที่มาจากภาค เท้าเปื้อนนะคือหมายความว่าภาคติดดินเลยที่นักลงทุนหรือว่า คนลงทุนใน คนลงทุนในทุกภาคส่วนนะครับเขาก็จะใช้3ตัวนี้เป็นตัว indicator นะครับแน่นอนมันไม่สามารถวัดผลผลิตอุตสาหกรรมมันไม่สามารถวัดอะไรได้แต่มันก็เป็นตัวหนึ่งที่ให้เห็นว่าเบื้องต้นเนี่ยเราเผชิญกับอะไรอยู่เราเผชิญกับอุปสรรคใหญ่โตอยู่นะครับก็คือยอดนี้มันลงทำไงมันจะฟื้นขึ้นมาอะไรแบบนี้เป็นต้นแล้วคุณก็ไปทำในเรื่องของดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมแต่ละภาคซึ่งใน
ครับ
MPI ที่ผมสรุปให้พี่จิระฟังเนี่ยมันมาจาก business 70 ธุรกิจเลยนะครับพี่จิระในเมืองไทยครับ
นะ ไม่ใช่ว่าตัวเลขที่ กล่าวอ้างขึ้นมาลอยๆนะฮะ
ครับใช่ครับ
เฮ้ยนี่ก็ตอนนี้เราจะเริ่มเห็นรัฐบาลเริ่มออกอาวุธมากขึ้นแล้วนะฮะหนึ่งดิจิตอลก็ยืนยันออกแน่เตรียมแอปไปแล้วนะฮะเมื่อวานนี้ก็มีเรื่องหวยเกษียณออกมา
ครับ
เมื่อวานนี้มีเรื่อง soft loan แสนล้านกับแบบ
ครับ
SME ออกมาทีนี้อาจจะ มันจะแก้สถานการณ์ได้ไหมตรงจุดหรือเปล่าอาจารย์
ก็ต้องดูครับว่าเอาไปใช้ทำอะไรอย่างไรนะครับหวยเกษียณอันนั้นมาสำหรับเงินออมนะครับออมแล้วไม่เสียก็ทำไปนะครับเป็น incentive ให้คนเข้ามาในระบบการออมมากขึ้นก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ
ครับ
Digital Wallet ก็ว่าอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าทางผู้ว่าแบงก์ชาติท่านก็มีหนังสือเตือนมาใช่ไหมครับว่าเรื่องของการให้องค์กรของรัฐองค์กรหนึ่งเป็นองค์กรมหาชนนะครับครับเป็นคนดูแลเรื่องนี้แทนซึ่งท่านบอกเลยบอกว่าองค์กรนี้ไม่ได้อยู่ในกำกับดูแลของแบงก์ชาติ
ครับ
แต่จะต้องเป็นการทำแอปพลิเคชันที่จะต้องเป็นเขาเรียก Open System
อ่ะ
ที่จะต้องไปผูกกับแอปสถาบันการเงินแอปอะไรต่างๆที่มีการซื้อขายซึ่งท่านก็เกรงว่าถ้ามีการกำกับดูแลไม่ดีมันจะรั่วไหลมันจะเกิดอะไรได้มากขึ้นนะครับและมันจะเป็นแอปที่ผูกกับ
ครับ
transaction ค่อนข้างมากเอาเป็นว่าถ้าได้ คนตามที่รัฐต้องการเนี่ยก็คือ50ล้านคนซึ่งยังไม่เคยมีระบบไหนในประเทศไทยที่รองรับระบบใหญ่ขนาดนี้ได้นะครับ GFMIS ของเราไม่ได้ เป๋าตังของเราที่พัฒนามาแล้วแล้วก็ลองผิดลองถูกไปอะไรไปก็ไม่ถึงนะครับอันนั้นก็20กว่าล้านคนอันนี้50ล้านคนจะเป็นระบบที่ใหญ่มาก แล้วก็มันจะต้องไปผูกกับแบงก์ต่างๆ non bank ต่างๆหรือบริษัทที่ทำการซื้อขายต่างๆด้วยเพราะว่ามันจะต้องมีผู้ที่เกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะถูกไหมครับแล้วก็เป็นอะไรที่ไม่ได้รับเงินสดนะพี่จิระ มันเป็นการรับตัว digital token พูดง่ายๆต้องมีตัวแทนขึ้นมาและไอ้ตัวเข้ารหัสตัวนี้ที่เขาอ้างว่าเป็นบล็อกเชนเป็นอะไรก็ดีเนี่ยมันก็จะต้องถูก transfer ไปที่จากนายกนายอารักษ์ไปที่บริษัทขอซื้อของก่อน ซื้อของต่อไปอะไรแบบนี้มันก็ต้อง track ให้ได้ว่ามันไปยังไงและสุดท้ายก็จะไปขึ้นเงินที่ภาครัฐ ในจำนวนนั้นนะครับเขาก็หวังว่ามันก็น่าจะหมุนเวียนซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการกำกับดูแลอะไรกันยังไงเพราะยังไม่มีการเปิดเผยเลยครับว่าคนทำเก่งขนาดไหนนะครับคือถ้าให้องค์กรของรัฐทำเป็นไปไม่ได้พี่จิระยังไงคุณก็ต้องจัดซื้อจัดจ้าง
เมื่อวานมีชื่อบริษัทมาแล้วนะฮะอาจารย์ มีชื่อบริษัทออกมาแล้วฮะแต่ผมก็ไม่รู้ว่า
เขาก็ออกมาอ้างว่าเขาไม่ได้จ้างนะครับเขาแค่ได้รับคำปรึกษาเฉยๆ
อ๋อเหรอฮะ
ครับบริษัทนี้เป็นบริษัทที่ทำทางรัฐซึ่งทางรัฐมันก็ attach กับคนไม่เท่าไหร่ครับนะครับมันก็ไม่ใช่เป็นใหญ่ขนาด50ล้านคนอะไรแบบนี้เป็นต้นแล้วสิ่งที่เขาทำก็คือการโอนเงินครับการโอนเงินจากธนาคารของรัฐเข้ากระเป๋าจบไม่ได้มีการทำอะไรก่อนหน้านี้นะครับจะมี transaction ก็เป็นเงื่อนไขหรืออะไรต่างๆก็ว่ากันไปแต่ว่าอย่างที่เรียนนะครับก็เกิดคำถามค่อนข้างมากทีเดียวนะครับกับตรงนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็มีคำถามมาก็แก้ไขกันไปอะไรกันไปส่วนตัวที่3เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับผมก็ได้ยินเรื่องนี้ออกมาแล้วก็รู้สึกแปลกใจเพราะว่าซอฟท์โลนของแบงก์ออมสินกลับกลายเป็นให้ซอฟท์โลนให้กับธนาคารพาณิชย์ ที่เกี่ยวข้องสถาบันการเงินที่เกี่ยวข้อง16แห่งเอาไปปล่อยต่อพี่จิระ
อ่า ก็ไม่ถึงแน่นอน
นั่นน่ะสิครับผมก็แปลกใจนะครับแล้วก็ให้ปล่อยแค่2ปี
อ่า
นะครับให้ปล่อยแค่2ปีอัตราดอกเบี้ย 3.5% เงื่อนไขหรืออะไรต่างๆก็ยังไม่รับทราบคำถามคำเดียวครับทำไมไม่ทำเอง
ครับ อืม
นะครับทำไมไม่ทำเองภาครัฐนะครับ แล้วก็ผมก็ไปดูในรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับของ Product ต่างๆที่ออมสินทำออกมามันมีข้อจำกัดเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับ
เช่นวงเงินไม่เกินนี้ <laughs> วงเงินได้ไม่เท่านี้จะต้องเป็นอย่างนู้นจะต้องเป็นอย่างนี้ผมถามว่าถ้าจะช่วย SME จะช่วยคนที่มีปัญหาจริงๆทำไมไม่เปิดโอกาสให้คนที่มีปัญหาเหล่านี้มาลงทะเบียนล่ะครับพี่จิระ มาลงทะเบียนสิครับมาลงทะเบียนก่อนเลยว่าปัญหาคืออะไรแล้วคุณก็แยกปัญหาถูกไหมครับปัญหาขนาดใหญ่วงเงินเกิน5ล้านบาทขึ้นไปหรือ10ล้านบาทขึ้นไปหรือ50ล้านบาทขึ้นไปก็แล้วแต่คุณนะครับคุณจะ handle มันยังไงและจะให้ใครจัดการและหลังจากนั้นก็ออกแบบมาตรการให้เหมาะสมกับ สล็อตนั้นๆเช่น50ล้านบาทขึ้นไปคุณจะมีกระบวนการอะไรไงเพราะ50ล้านบาทขึ้นไปมันไม่เยอะนะครับมันก็สามารถที่จะมอบหมายให้สมมุติธนาคารกรุงไทย handle เรื่องนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ให้ออกมายังไงนะครับนี่เล่นออกมาแบบนี้แล้วก็โยนออกไปแล้วมันก็เหมือนเดิมที่แบงก์ชาติเคยออกซอฟท์โลนมาแล้วก็เข้าไม่ถึง SME นะครับก็คือธนาคารพาณิชย์เนื่องจากอะไรเนื่องจากมันมีข้อจำกัดครับว่าคุณจะต้องเอาเงินมาคืนออมสินให้ครบถ้วนภายใน2ปีนะไอ้ตัวนี้ตัวค่าทั้งตระกูลครับนะครับ
อืม อืม
อันนี้คือค่าตัดตอนเลยเพราะอันที่หนึ่งคุณจะรู้ได้ไงว่าปัญหามันจะหมดภายใน2ปีเป็นไปไม่ได้ครับปัญหานี้ถ้าเป็นออมสินออกมากล้าๆหน่อยนะครับเพราะตราบใดถ้า
ครับ
คุณยังปล่อยสินเชื่อแบบนี้อยู่ให้มันหมุนเวียนได้ 5-10 ปีครับ
อ่า
5-10 ปีเลยถ้าใครเอามาคืนได้เร็วมี incentive ให้อะไรอย่างนี้เป็นต้นมันต้องออกแบบในลักษณะแบบนี้นะครับถึงจะสามารถที่จะทำต่อไปคือมันเกิดคำถามในสมองเลยว่ามันก็แค่ภาพเดิมอีหลอบเดิมที่ทำออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ลงไปถึง
ครับ
SME ที่แท้จริงเพราะอะไรเพราะคุณยังไม่ได้รับฟังปัญหาของคนพวกนี้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นมา ถูกไหมมันไม่มีโปรแกรมกระบวนการที่รับฟังปัญหาแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณจะแก้ปัญหาอย่างไรครับ
ครับ soft loan แสนล้านนี่เราได้ยินมาเยอะแล้วนะอาจจะมากกว่านี้ด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ
ก็เราก็รู้เลยว่าคนที่จะได้ไอ้ soft loan เนี่ยก็คือคนที่มีโอกาสอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
ที่กู้เงินได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย SME จริงๆที่เดือดร้อนเนี่ย บอกได้เลยว่าฟังแล้วก็ไม่รู้สึกมีความหวังขึ้นมานะ
ถูกต้องครับไม่มีว่ามันถึงไม่สามารถที่จะ กระตุ้นหรือฟื้นฟูอะไรได้เลยครับมันก็แค่ just แค่ product หนึ่งออกมาสุดท้ายมันก็หายไป
เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีโพสต์ Facebook บอกว่า ผมเข้าใจดีถึงความท้าทาย ทางเศรษฐกิจที่เราทุกคนกำลังเผชิญอยู่ทั้งภาระหนี้สินค่าครองชีพที่สูงขึ้นแล้วก็ความกังวลเรื่องรายได้ที่ไม่เพียงพอนะครับ ท่านบอกว่าขอยืนยันนะครับว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจ เราได้เร่งออกมาตรการเร่งด่วนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในระยะ3 เดือนข้างหน้า วันนี้ผมได้สั่งการให้เร่งแก้ไขปัญหาหนี้สินอย่างรอบด้านทั้งหนี้บ้านหนี้บัตรเครดิตหนี้รายย่อยหนี้กู้ยืมเพื่อการศึกษารวมถึงเดินหน้าแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ โดยร่วมมือกับสถาบันการเงินต่างๆนะครับนอกจากนี้นะครับ ก็ยังให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือเกษตรกร ควบคุมคุณภาพสินค้านำเข้า การลดค่าครองชีพแล้วก็การสนับสนุนการท่องเที่ยวช่วง low season นะฮะท่านบอกว่า มาตรการเหล่านี้จะช่วย ฟื้นฟูเศรษฐกิจของเราในระยะสั้น พร้อมกับวางรากฐานสำหรับการเติบโตที่ยั่งยืนในระยะยาว เราจะทำงานอย่างหนักเพื่อให้คนไทยทุกคนเนี่ยได้เห็นผลเป็นรูปธรรมเร็วโดยเร็วนะครับแล้วก็จะทยอยออกมาตรการเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปี 2567 ฟังแล้ว
ครับ
มีความหวังขึ้นไหมฮะ
ก็ท่านก็พูดอย่างนี้หลายรอบแล้วครับ
ใช่ใช่
ต้องตั้งคำถามครับว่าจริงๆมาตรการต่างๆเนี่ยนะครับขอโทษนะพี่จิระมันไม่ได้ยากเลยครับมันรู้ปัญหามาตั้งแต่ต้นเพราะว่าในสมัยที่ท่านเป็นฝ่ายค้านเนี่ยพรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านเนี่ยคุณก็ด่ารัฐบาลคุณประยุทธ์ทุกวันถูกไหมฮะคุณก็รู้แล้วว่าปัญหามันคืออะไร
ครับ อ่า
คุณประยุทธ์ทำอะไรไม่ถูกใจคุณคุณรู้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่คุณเป็นรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าวันนั้นเนี่ยมันต้องมีมาตรการพร้อมละเพราะคุณต้องการที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่าเฮ้ยไอสิ่งที่คุณทำมาเนี่ยฉันแก้ได้ภายใน1วัน
อ่า อ่า
7วันหรือ1เดือน
ครับ
ที่ผมมาเป็นรัฐบาลนะครับแต่อันนี้ปาเข้าไปปีนึงแล้วนะครับและต้องรอถึงสิ้นปีนี้นะยังไม่รู้ว่าจะออกมาเมื่อไหร่อย่างเงี้ยคือ อย่างเงี้ยครับคือมันก็เป็นอะไรที่โดยความรู้สึกโดยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันรู้สึกว่ามันไม่เต็มที่มันไม่เต็มที่ที่จะแก้ปัญหา
ไม่มีความหวัง อ่า
ครับมันไม่ได้ concentrate หรือมันไม่ได้เต็มที่ที่จะแก้ปัญหานะครับคือถ้าท่านเต็มที่เนี่ยเอาให้มีมาตรการนะโทษนะฮะเอาให้มีมาตรการแก้ปัญหาได้ มีความถี่เท่ากับที่ท่านไปต่างประเทศนะคือท่านไปต่างประเทศ1ครั้งมีมาตรการ1ครั้งไอ้เนี่ยผมคิดว่ามันมีมาตรการเป็นหลายสิบครั้งละออกมานะครับผมว่าประเทศมันน่าจะดีขึ้นนะครับแต่อันเนี้ยมันก็คือเป็นอะไรที่ลมๆแล้งๆเดี๋ยวเย็นนี้ก็บอกว่าจะมีอะไรนะใครมาพบอเมซอน
ครับ ครับ ครับ
มาพบช่วงบ่ายนะฮะแบงก์กสิกรไปพบมีนักลงทุนไปพบอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็แค่พบแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ออกมานะครับจริงๆเนี่ยมาตรการแก้ปัญหา NPL แก้ปัญหาหนี้ในระบบเนี่ยนะครับ ออมสินก็ทำอยู่นะพี่จิระออมสินก็ทำอยู่มีมาตรการเต็มไปหมดเลยนะครับที่เอามา refinance นะครับเช่น เดิมเนี่ยนะครับคุณมีดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยอยู่20 กว่าเปอร์เซ็นต์นอกระบบเนี่ยหรือกับทาง non bank เนี่ย20 กว่าเปอร์เซ็นต์ตามที่เขาให้อยู่เนี่ยถ้ามีประวัติดีมากู้เหลือ 15% ก็มีพี่จิระ นะของเขามีแต่ไอ้เครื่องหมายดอกจันตัวเล็กๆเนี่ยที่มันมีเงื่อนไขเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวเนี้ยมันไม่สามารถเข้าสู่ระบบธนาคารอย่างถูกต้องได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าอย่างที่ผมบอกเนี่ยถ้าสกรีนประเภทของคนที่มีปัญหาคนที่ผ่อนดีมาตลอดแม้ว่าจะมีดอกเบี้ย
ครับ
36% จากนอนแบงก์ถ้าผ่อนดีมา2ปีติดต่อกันเนี่ยแล้วเริ่มมีปัญหาเนี่ยเฮ้ยแปลว่าตรงนี้ลูกค้าดีนะ
อืม อืม
ผ่อนมาได้เอามารีไฟแนนซ์ให้เขาบรรเทา ภาระลงไปได้ไหมอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับหรือหนี้บ้านหรือหนี้บัตรเครดิตหรืออะไรต่างๆเนี่ยคือถ้าสกรีนออกมาเนี่ยมันก็จะสามารถแก้ได้ไม่มากก็น้อยแล้วก็ไม่ต้องมาออกกฎเกณฑ์ออกมาแล้วก็ให้คนมาดูแล้วก็บอกว่ามีเงื่อนไขนะอันนี้ห้ามเกิน5ล้านอันนี้ห้ามเกิน5แสนอันนี้ห้ามเกินอะไรซึ่งไอ้ตัวห้ามเกินนั่นนะครับมันทำให้คนที่มีปัญหาเนี่ย
อืม
เขาไม่รู้จะไปที่ไหน
อืม
คืออย่างน้อยๆคุณต้องเอาคนที่มีปัญหาเข้าระบบก่อน
ครับ
แต่อะไรที่มาตรการยังไม่ถึงตัวคนคนนั้นยังอยู่แล้วคุณสามารถแก้ปัญหาได้ต่อไปเหมือนตอนที่ผมเคยเล่าให้พี่จิระฟังตลกๆกันนะครับตอนที่มีปัญหาตอนโควิดเนี่ยนะครับ แบงก์ชาติเขาก็ทำไอ้ระบบเข้าระบบของเขาเขาก็ให้ตอบคำถามนะฮะให้ตอบคำถาม บอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ให้กด ใช่หรือไม่ใช่นะครับผมก็กดว่าท่านเคยเป็นท่านลูกค้าแบบไหนเป็นองค์กรหรือเป็นอะไรก็กดผมก็กดเข้าไปนะครับกดไปกดมาอันนี้ไม่ใช่เว้ยอันนี้ก็ไม่ใช่แต่ผมมีปัญหาอยู่ผมมีปัญหา NPL กดไปกดมาถูกถีบออกมานอกระบบพี่จิระบอกว่าให้ไปติดต่อแบงก์เอง <laughs> อยู่นอกระบบเลยทั้งที่ผมแอดซูมแล้วว่าผมเป็นบริษัทแบบนี้
คือไม่ใช่ นอกระบบเลยคือไม่เกี่ยวกับ ครับ
มีปัญหา NPL มีปัญหาผ่อนหนี้ไม่ไหวหรืออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีเจ้าหนี้หลายรายนะครับอย่างเงี้ยผมก็ทดสอบไปปรากฏว่าเหมือนกับแบบเนี้ยครับเหมือนกับเข้าประตูไปอ้าวเชิญทางนี้นะครับพอเปิดประตูมาเอ๊ะคุณออกไปช่องนี้
เดินออก
<laughs> คุณเชิญคุณออกไปแล้วก็มีป้ายอันหนึ่งกรุณาไปติดต่อธนาคารของท่านเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ มันเหมือนถูกถีบออกมาไม่รู้ตัว อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยครับผมก็เลย
โอ้ย
คิดว่ามันจะต้องมีช่องทางที่เอาคนเหล่านี้เข้าไปกองไว้ก่อน
ครับ
อย่างน้อยๆให้เขาอุ่นใจไว้ก่อนเอาละเขาอยู่ในระบบแล้วแล้วก็มีระบบเป็นระบบ SMS ระบบอะไรก็ได้ SMS ใช้เป็นระบบอีเมลระบบอะไรต่างๆที่มันมาจากมาหาตัวเขาโดยตรงนะครับว่าเฮ้ย เรารับทราบนะปัญหาของคุณแล้วนะและเราพร้อมจะแก้ปัญหาแต่ว่าวันนี้มันยังอาจจะยังไม่เข้าข่ายที่จะแก้ปัญหานี้ก็ว่ากันไปแล้วก็รัฐบาลคุณก็ต้องไปลงแทรกคนที่ควบคุม Data แบบนั้นว่าเฮ้ยคุณแก้ปัญหาคนกลุ่มนี้ได้เมื่อไหร่ มันไม่ได้ยากเลยเห็นไหมพี่จิระเพราะว่าระบบคอมพิวเตอร์ระบบสารสนเทศอะไรต่างๆบ้านเรามันถูกพัฒนาไปมากมายก่ายกองมากมายจนไม่รู้จะว่ายังไงแล้วแค่เอาระบบ front front desk ง่ายๆเนี่ยนะครับเอามารับข้อมูลของคนที่มีปัญหาหรือถ้าปัญหามันยังไม่ชัดคุณก็ตอบตั้ง questionnaire ให้เขาตอบมาเดี๋ยวมันก็จะ screen out จากสกรีนคนพวกนี้ออกมาได้มันก็จะแก้ปัญหาได้ถูกต้องขึ้นครับ
ตอนนี้ไม่น่าจะใช่เวลาที่จะเดินสายพบประชาชนฟังปัญหามันหมดเวลาแล้ว
ครับ หมดเวลา
ต้องมานั่งประชุม สุมหัวกันแล้วนะคิดว่าจะแก้ปัญหาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละภาคยังไงบ้าง
หมดเวลาครับ ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งเรายังไม่เห็นภาพตรงนี้ชัดเจนไม่เห็นภาพของทีมเศรษฐกิจนะอาจารย์ว่าทีมเศรษฐกิจมีไหม และมีแต่สายเดียวกันทั้งนั้นเลยตอนนี้ก็น่ากังวลนะ
คือสิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้นะครับถ้ามีทีมเศรษฐกิจทีมเศรษฐกิจต้องชี้แจงทุกอาทิตย์
อ่าอ่า
อันนี้ไม่มี
อืม
<laughs> หายไปเลยแล้วก็รอนายกทวิตเตอร์ด้วยนะ
นะ
ต้องทวิตเตอร์นะถ้าผมไม่ได้ไป อะไรอ่ะ follow
นะ
คุณเศรษฐาผมก็ไม่ได้มีวันรู้ข้อมูลนะและผม follow แล้วเนี่ยไอ้ทวิตเตอร์มันมีเยอะใช่ไหมครับก็ไม่รู้จะโผล่มาตอนไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
นะ คือต้องมีคนชี้แจงสถานการณ์แบบนี้สถานการณ์เศรษฐกิจอย่างเป็นทางการทุกสัปดาห์ให้ประชาชนได้รู้ว่า
ถูกต้องครับ
เป็นอาการขั้นไหนแล้วแล้วแก้ไขกันยังไงบ้างนะฮะ
ใช่ครับครับ
ก็ฝากไว้นะฮะไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะฮะ สำหรับมุมมองของอาจารย์เรื่องของจับสัญญาณเศรษฐกิจนะฮะว่าอันตรายแค่ไหนครึ่งหลังจะดีขึ้นไหมวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นรักษ์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพักสักครู่ฮะช่วงที่2มาติดตามช่วง2กับคุณปีเตอร์ครับ
The Leader InSight เจาะวิสัยทัศน์ผู้นำ พบผู้นำตัวจริงแถวหน้าของประเทศ โดย จิระห้องสำเริง
ศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบกวิทยุเพื่อปวงชน
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 10 นาฬิกากับกนกพร คำริกบุตรค่ะ ศาลรัฐธรรมนูญ